ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์ครับทูช็อปสวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังเดินเลือกซื้อสินค้าภายในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโคกโพชัยนะครับ กับผมชาญณรงค์นะครับพนักงานประจำทูช็อปสาขาโคกโพชัยครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้สมาร์ทโฟนดีๆสักเครื่องนะครับ แต่ไม่อยากเดินทางไกลไปถึงในห้าง วันนี้ทางทูช็อปของเราก็มีสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์มานำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone vivo Oppo Samsung Huawei Motorola Realme รวมไปถึง True Brand แล้วก็มีมาวางจำหน่ายนะครับ แล้วนอกจากนี้เรายังมีอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพงบลูทูธอะแดปเตอร์สายชาร์จ power bank หรือว่าจะเป็นฟิล์มกระจกในรุ่นต่างๆ เราก็มีมาบริการคุณลูกค้านะครับ แล้วยังมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 30%ด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังมีบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนซิมใหม่เบอร์เดิม หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็มีมาบริการคุณลูกค้านะครับ และมาถึงโปรโมชั่นแนะนำประจำเดือนนี้กันนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเป็น Huawei Y6P นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนสุดคุ้มดีไซน์สวยอีกหนึ่งรุ่นจาก Huawei นะครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอทรงหยดน้ำขนาด 6.3 นิ้ว ที่ให้คุณลูกค้าได้รับชมความบันเทิงได้เต็มตานะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับกล้องหลังถึง 3 ตัวเลยนะครับ สามารถถ่ายได้ทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นที่ที่มีแสงน้อยนะครับ แล้วยังสามารถเก็บภาพมุมกว้าง ได้ครบทุกมุมอีกด้วยนะครับ มาพร้อม เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม 4 กิกและหน่วยความจำรอม 64 กิกนะครับ พร้อมให้ใส่ความทรงจำไม่ว่าจะเป็นภาพเพลง หรือหนังต่างๆ ได้อย่างจุใจและยาวนานด้วยแบตเตอรี่ที่มากถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ 3,999 บาทครับ วันนี้เพียงคุณลูกค้ารับเครื่องพร้อมแพ็กเกจรายเดือนกับทางทรูนะครับ จะได้รับเครื่องในราคาเริ่มต้นเพียง 899 บาทครับ แพ็กเกจที่คุณลูกค้าจะได้รับนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจ Supreme Max 599 นะครับ คุณลูกค้าจะได้อินเทอร์เน็ต 20 กิกนะครับ โทรฟรีในเครือข่าย True Move ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โทรนอกเครือข่ายได้ถึง 200 นาทีเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามรายละเอียดนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้กับพนักงานประจำร้าน True Shop ได้ตลอดเวลาทำการเลยนะครับสำหรับทาง True Shop ของเราก็เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 5 โมงเช้านะครับ ถึงเวลา 2 ทุ่มครับสำหรับวันนี้ผมของดใช้เสียงประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ